PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกกันในประเด็นสำคัญจากเคสจริงในอุตสาหกรรมยานะคะ เนื้อหาวันนี้มาจากโมดูล 5 ของหลักสูตร กรณีศึกษาและการประยุกต์ใช้ในโรงงานผลิตยาค่ะ เราจะมาดูกันว่าบทเรียนจากความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันถูกเอามาปรับปรุงกระบวนการผลิตยาให้ปลอดภัยขึ้นยังไงบ้าง เชื่อมโยงกับหลักสำคัญสำคัญอย่างพิษวิทยาเภสัชวิทยาความปลอดภัยแล้วก็ GMP ค่ะ
ครับ การที่เรากลับมาดูกรณีศึกษาเก่าๆเนี่ยมันช่วยให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าทำไมกฎระเบียบการควบคุมต่างๆ มันถึงสำคัญ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีหรือข้อบังคับบนกระดาษ แต่มันเกี่ยวกับชีวิตคนจริง ๆ เลยครับ เป็นสิ่งที่ผลักดันการพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เคสที่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ได้นะคะ โศกนาฏกรรม elixir sulfanilamide ในปี 1937 ที่อเมริกา ตอนนั้นเหมือนมีการพัฒนายาปฏิชีวนะซัลโฟนิลาไมด์ในรูปยาน้ำให้เด็กกินง่ายขึ้น แต่ว่าใช้ไดอีลีนไกลคอลหรือ DEG เป็นตัวทำละลาย ซึ่งมันเป็นพิษร้ายแรงต่อไตมาก ปัญหาหลักๆ ตอนนั้นเหมือนจะอยู่ที่การขาดการทดสอบความปลอดภัยของส่วนประกอบอื่นที่ไม่ใช่ตัวยาสำคัญใช่ไหมคะ
อย่างในยา คือไม่ใช่แค่ตัวยาออกฤทธิ์ แต่รวมถึงพวกสารอื่น ๆ ที่ใส่เข้ามา หรือที่เราเรียกว่าสารช่วย excipients พวกสารเพิ่มเนื้อ พวกตัวทำละลายเลยพวกนี้ครับ ผลก็เลยเป็นอย่างที่ทราบกัน คือโศกนาฏกรรมมีคนเสียชีวิตไปเป็นร้อย ส่วนใหญ่เป็นเด็กด้วยครับ จุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็คือเหตุการณ์นี้มันผลักดันให้เกิดกฎหมาย FD&C Act ในปี 1938 ซึ่งพลิกหลักการไปเลยครับ จากเดิมที่ หน่วยงานรัฐต้องพิสูจน์ว่ายาอันตราย กลายเป็นผู้ผลิตเองนั่นแหละครับ ที่ต้องพิสูจน์ว่ายาปลอดภัยก่อนจะออกมาขายได้ อันนี้นับเป็นรากฐานสำคัญเลยของการกำกับดูแลยามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
การเปลี่ยนภาระความรับผิดชอบที่สำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งที่สะท้อนเรื่องความเปราะบางของกระบวนการผลิตแม้จะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ คือเรื่องการปนเปื้อน L-tryptophan ปี 1989 อันนั้นเป็นอาหารเสริมที่ผลิตในญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เกิดปนเปื้อนสาร EBT ที่ทำให้เกิดโรค EMS รุนแรง เห็นว่าสาเหตุมาจากการปรับกระบวนการผลิตนิดเดียวเอง คือลดปริมาณถ่านกัมมันต์ตอนกรอง
ใช่ครับ เคสนี้ก็น่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เห็นเลยว่ากระบวนการผลิตยาเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ ค่อนข้างเปราะบางนะครับ การเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญ หรือบางทีทำไปเพื่อลดต้นทุนเนี่ยมันกลับสร้างสารปนเปื้อนชนิดใหม่ที่เราคาดไม่ถึงขึ้นมาได้ นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมหลักการอย่างการควบคุมการเปลี่ยนแปลง หรือ change control แล้วก็การทวนสอบกระบวนการหรือ process validation มันถึงสำคัญมากๆ คือพอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ ต้องประเมินความเสี่ยงใหม่เสมอ แล้วก็ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า impurity profiling ด้วย คือการตรวจหาสารปนเปื้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัวที่เราคิดว่าน่าจะมี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการควบคุมกระบวนการเนี่ยต้องมองให้รอบด้านเลยเนาะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว ทีนี้มาถึงเรื่องวัตถุดิบจากข้างนอกบ้าง อย่างกรณีการปนเปื้อนเฮปารินในปี 2008 อันนั้นเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดที่สำคัญมาก ถูกพบว่ามีสาร OSCS ปนมา ซึ่งโครงสร้างมันคล้ายเฮปาริน แต่ถูกกว่าแล้วก็มีพิษ เหมือนเขาสงสัยกันว่ามีการจงใจปลอมปนใน supply chain วัตถุดิบยาหรือ API จากต่างประเทศเพื่อลดต้นทุนใช่ไหมคะ กระทบคนเยอะมากเลย
ครับ กรณีเฮปารินนี่ตอกย้ำความท้าทายเรื่องการควบคุมห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain เลยครับ ในยุคที่มันยาวและซับซ้อนแบบนี้ มันสอนเราว่าการทดสอบวัตถุดิบตามสเปคปกติเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วล่ะครับ เราจำเป็นต้องพัฒนาวิธีทดสอบใหม่ๆ ที่มันตรวจจับสารปนเปื้อน หรือสารปลอมปนที่เราคาดไม่ถึงได้ด้วย เหมือนการตั้งรับเชิงรุกนะครับ ป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลย
ฟังดูแล้วบทเรียนจากเคสเหล่านี้มันแพงมากนะคะ แต่ก็นำมาสู่การพัฒนากฎเกณฑ์ แนวปฏิบัติที่เข้มแข็งขึ้นอย่าง GMP ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ
ใช่ครับ GMP หรือ Good Manufacturing Practices เนี่ยก็คือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยา เป็นเหมือนกรอบการทำงานสำคัญเลย ที่ช่วยป้องกันปัญหาเหล่านี้ GMP มันครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบโรงงาน สถานที่ การควบคุมกระบวนการผลิต ไปจนถึงการควบคุมคุณภาพ เอกสารต่างๆ แล้วถ้ามองในมุมวิศวกรรมนะครับ บทเรียนพวกนี้ก็ผลักดันให้เกิดการออกแบบที่ปลอดภัยขึ้น เช่น การพยายามเลือกใช้สารตั้งต้น ตัวทำละลายที่พิษน้อยที่สุด หรือการออกแบบระบบการผลิตแบบปิด closed systems หรือพวกตู้ isolator โดยเฉพาะเวลาทำงานกับสารที่มันออกฤทธิ์แรงมาก ๆ หรือ HPAPIs นะครับ อันนี้เพื่อลดการสัมผัสของผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็รวมถึงการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม อย่างพวกสแตนเลสเกรด 316L ที่ทนทาน ไม่ทำปฏิกิริยา ไม่ปล่อยสารปนเปื้อนออกมา แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ
เรื่องเอกสารก็ดูสำคัญมากเหมือนกันนะคะ พวก SOPs หรือ Standard Operating Procedures ที่เป็นขั้นตอนมาตรฐานการทำงาน แล้วก็ BPRs หรือ Batch Production Records ที่บันทึกการผลิตแต่ละรุ่น มีคนชอบพูดกันว่า ไม่ได้บันทึกก็เหมือนไม่ได้ทำ อันนี้จริงไหมคะ
จริงที่สุดเลยครับ เอกสารพวกนี้คือหลักฐานเลยนะ ที่แสดงว่าเราทำตามขั้นตอนที่กำหนดที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจริง ๆ มันเป็นหัวใจของการประกันคุณภาพเลย แล้วก็จำเป็นมากๆ เวลาหน่วยงานกำกับดูแลเข้ามาตรวจ มันคือการสร้างความโปร่งใสทำให้เราสืบย้อนกลับได้ หรือที่เรียกว่า traceability ครับ
สรุปแล้วการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของยานี่ เป็นกระบวนการที่ต้องพัฒนาตลอดเวลาเลยนะคะ ต้องเรียนรู้จากอดีต มีการออกแบบทางวิศวกรรมที่ดี ปฏิบัติตาม GMP อย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนจริง ๆ
ครับผม และอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันดูนะครับว่า นอกจากกฎระเบียบขั้นตอนต่างๆ ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ในฐานะคนทำงานในอุตสาหกรรมยา เรามีความรับผิดชอบทางจริยธรรมยังไงบ้าง ในการที่จะพยายามมองไปข้างหน้า คาดการณ์แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แม้ว่ากฎเกณฑ์วันนี้อาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กันแหละครับ เพื่อความปลอดภัยที่ยั่งยืนจริง ๆ